สวัสดี FC ที่น่ารักนะคะ สวัสดีเช้าวัน โอ้สายวันศุกร์นะพี่น้อง นะก็เราก็อยู่ที่บ้านนะคะ กับน้องไอเดียเนาะน้องไอเดียก็ทำงานนะทำการบ้านนะที่ครูสั่งไว้ที่หยุดไป1 อาทิตย์เนาะวันนี้ก็วันศุกร์แล้วเหลือเสาร์อาทิตย์นะคะ วันจันทร์ไอเดียก็จะไปโรงเรียนปกติเนาะ เช้านี้นะคะ อยู่กับข้าวไร่เนาะพ่อมาต่อก็ไป สวนแล้วนะไปพ่นยาฆ่าหญ้านะ ที่ สวนยางพารานะไม่กี่ร้อยต้นเนาะ ก็ทำไปนะคะเวียกงานของเรา ข้าวไร่ก็เหี่ยวเฉาที่แรกก็สวยงามนะคะ ตอนนี้ก็ ใบแดง ไม่รู้จะได้ข้าวกินหรือเปล่านะคะ สิ้นหวังนะพี่น้องเนาะ สิ่งที่เราทำเนาะเราหวัง ว่าเราจะได้นะ แต่ดันเป็นแบบนี้ นี่ข้าวไร่ที่เราพ่นยาไปแล้วนะคะ ที่ทางเกษตรเขาให้มาเนาะ ก็คอยดูต่อไปนะคะว่า ยาที่เขาให้มานะจะแก้ไขได้หรือเปล่านะ ไอเดียสงสัยจะซักผ้านะคะ นี่ก็จะเป็น นะ เล้าข้าวนะที่ทำเองลงมือทำเองทุกสิ่งอย่างนะคะ แต่วันไหนจะได้มุงก็ไม่รู้นะคะก็ รอไปก่อนเนาะ ทำแน่นหนายิ่งกว่า กรงเสืออีกนะคะ ไอเดียเข้าไปทำเป็นห้องนอนได้เลยนะเนี่ยไอเดียลงก็เข้าไปนั่งดูเนาะลูก
นั่งแล้ว
คักไหม เนาะ มีหน้าต่างเนาะลูกเนาะ เมื่อวันพุธก็ซื้อต้นมะเขือเปราะมานะคะ FC แต่ยังไม่ได้ปลูกเลยนะ เพราะว่าฝนทิ้งช่วงเนาะ เดี๋ยวรอฝนตกก่อนเดี๋ยวเราค่อย ปลูกมะเขือลงดินนะคะ เป็นไงเจ้านาคเมื่อวานไล่เก้ง เหน็ดเหนื่อยเลยนะคะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ว่าจะชวนน้องไอเดียไปหาหน่อไม้ไม่รู้ว่าน้องไอเดียจะไปหรือเปล่าเนาะ ก็จะเป็นต้นหอมของเรานะคะ ที่เราเพาะใหม่วันนั้น เดี๋ยวเรามาดู อู้ นี่พี่น้อง ต้นสะตอนะคะ ตัวนี้ก็กำลังแตกนะ โอ้ เสียงหมาเห่าอะไรเนาะ เช้านี้ก็อยู่ สายนี้ก็อยู่กับบรรยากาศนะคะ ที่บ้านเนาะ ไม่ได้ไปไหน เจ้าน้องหมาก็นอนเฝ้าหน้าบ้านนะคะ ไม่ไปไหนเนาะ นี่ คลิปนี้สั้นๆ ก็แล้วกันนะคะทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ